สวัสดีครับ ผมดิดจาก Medical Display Master นะครับ วันนี้เรามีโปรเจกต์ใหม่ต้องเป็นโปรเจกต์ที่ต้องอัดกันยาวนานมาก เราจะทำเป็น episode หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ ซึ่งใครจะมารวมกันนั้นน่าจะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง หนึ่งอย่างที่เราเจอ เรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ในยุคสมัยนี้ก็คือการที่เราต้องทำการถ่ายทอดสัญญาณออกนอกโรงพยาบาล หรือแม้กระทั่งการทำ recorder วันนี้เราจะมาทำเป็นเวอร์ชันหนึ่งก่อน เนื่องจากจะมีทั้งหมด สาม เวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันจะมีความแตกต่าง เช่นเวอร์ชันหนึ่งที่เราพูดถึงก็คือ Equipment อยากทำเอง อยากลงมือเอง ไม่ต้องไปซื้อเครื่องมือแพงๆ เราจะทำ Recorder แล้วก็ Broadcast สำหรับงานโรงพยาบาล Recorder คือการบันทึกสัญญาณไม่ว่าจะเป็นสัญญาณภาพวิดีโอ สัญญาณจาก endoscope สัญญาณในห้องประชุมหรือทุกอย่างที่เกี่ยวกับการที่เราจะเอาไปตัดต่อ หรือแม้กระทั่งการ broadcast ภาพ สี่ Channel ในเวลาเดียวกัน เช่น เรามี สาม ห้องประชุม หนึ่ง ห้องผ่าตัด ต้องการ broadcast ภาพทั้ง สี่ ภาพอยู่ใน ในภาพเดียวกันก็สี่เขาเรียกว่า four in one เหมือนกับมีคุณมี สี่ จอมองเห็นในเวลาเดียวกัน มีเครื่องมือมากมายที่ใช้ใน endoscope มีเครื่องมือมากมายที่ใช้ในงานประชุมในห้องผ่าตัด เพราะฉะนั้นนี่เป็นตัวอย่างเบื้องต้นว่าถ้าเราประกอบขึ้นมาเองจะทำยังไงบ้าง วันนี้เราซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะแล้วเราจะประกอบกันเลยว่ามันมี device หรือมีอุปกรณ์อะไรบ้างในการประกอบเป็นเซตเซตหนึ่งเพื่อจะไปใช้งาน Record and Broadcast หรือจะ Broadcast Record ก็แล้วแต่ แต่งานหลักๆก็คือการนำภาพมาบันทึกไว้ในเครื่อง แล้วถ่ายทอดสัญญาณออกไป หรือแม้กระทั่งถ่ายทอดสัญญาณแบบเรียลไทม์ ตัดผ่าตัดไปแล้วก็ถ่ายทอดไปด้วย ซึ่งจะไปต่อกับพวกกล้องต่างๆใน ห้องผ่าตัดหรือในห้องประชุมนะครับ เพราะฉะนั้นใน episode นี้เดี๋ยวจะเริ่มประกอบ episode ที่สองจะพูดถึงมันมันมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งหรือเป็น Computer สำเร็จรูปที่เอาซอฟต์แวร์ตัวนี้ไปใช้สามารถทำ record ได้เลยส่งเข้าเก็บไปในระบบ PACS สามารถบันทึกภาพเราเรียกตัวนั้นว่า DICOM Gateway ซึ่งจะเป็นตัวหนึ่งที่เราจะพูดในในเวอร์ชันที่สอง ส่วนในเวอร์ชันที่สาม เราจะพูดถึงตัวเทคโนโลยีใหม่ เราเรียกว่า Nexit Live ก็คือใช้ระบบ Nexit แบบมี สี่ Input สามารถ Broadcast ทางต่างประเทศเขาเรียกว่า Medical Zoom นี่คือเหมือน Zoom เลยเราใช้ Zoom ซอฟต์แวร์แต่เป็นงาน Medical เนื่องจากมันสามารถ participate หรือ collaboration คุยระหว่างสองฝั่งได้ไม่ใช่แค่นั่งฟังกับดูเขา present ไฟล์เราสามารถโต้ตอบเขาในเวลาเดียวกันได้ ก็เดี๋ยว ค่อยกลับมา เล่ารายละเอียดในหลังจากจบแล้วนะวันนี้มาเริ่มเลยว่ามาประกอบมาหลังจากที่เราคิดว่าเอ๊ะเราอยากทำ broadcast ในโรงพยาบาลอาจารย์หลายท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะ ให้ฝ่าย ไอ ที ไปทำเครื่องในการ record หรือเครื่องในการทำ broadcast แล้วคนเหล่านั้นก็ต้องไปหา Product ที่เป็นสำเร็จรูปซึ่งอาจจะหายากแล้วก็มีราคาสูงบางอันนี่ราคาเกือบ สี่ห้า แสนเลยนะซึ่งวันนี้เรามี small device เล็กๆจากการประกอบเครื่อง หนึ่งชุดเพื่อให้เครื่อง record ได้สี่ channel แล้วก็ทำ broadcast ได้ไอ้ broadcast กับ record เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานด้าน ซอฟต์แวร์จริงๆฮาร์ดแวร์ก็มีส่วนด้วยในการทำ record แล้วก็ broadcast เนื่องจากว่าการเก็บภาพที่เป็น Full เอช ดี สี่ Channel ในเวลาเดียวกันเนี่ยโอ้ต้องใช้ speed ซี พี ยู เมนบอร์ดแล้วก็แรมค่อนข้างเยอะวันนี้เรามาลองประกอบเครื่องในเบื้องต้นก่อนนะวันนี้เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างอันดับแรกเราเปิดมาแล้วนี่ เราก็ซื้อมาหมดเรียบร้อยแล้วอ่า อ่านี่โอนคนละด้านนะด้านนี้ก็คือ Silverstone อ่าจริงๆไปซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้เพราะว่าเคสมันไปเป็นอ่า mini ไอ ที เอ็กซ์ อ่ายุคผมไม่มีละ ไอ ที เอ็กซ์ แล้วนะ ยุคผมมีจะ เอ ที เอ็กซ์ อ่านี่ ไอ ที เอ็กซ์ อ่า เอ ที นี่ก็เยอะแล้วนะ เอ ที เอ็กซ์ ที เอ ที อ่ะ นี่เป็นอ่ะ โอเค อ่าโอเคนะเราได้ เคสมาตัวหนึ่งนะจริงๆเคสยี่ห้อไหนก็ได้ไซส์มีตั้งขนาดที่ไม micro tower เอ็กซ์ ที อ่าหรือแม้กระทั่ง ไอ ที เอ็กซ์ นี่ตัวเล็กสุดเนื่องจากต้องใช้ ให้มัน compact หน่อยมันจะได้วางที่ไหนในห้องผ่าตัดได้อาจารย์หลายคนบอกเออฉันมี rack อยู่แล้วฉันมี shelf อยู่แล้วเธอเอา Computer ไปใส่ในนั้นได้ไหมบางทีไปซื้อสำเร็จรูปจะเป็น Dell เป็น เอช พี มันใหญ่มันอาจจะใส่ยากซึ่งเราก็ต้องหาวิธีลดขนาดปัจจุบันถ้าเกิดประกอบเองมันก็จะได้สเปคที่เราต้องการมากกว่าอ่านี่คือเคสนะ อ่าซึ่งข้างๆเคสก็เลยเขียนเลยอ่า mini ไอ ที เอ็กซ์ คือใช้ ต้องใช้ตัวขนาดเล็กอ่านั้นแสดงว่า part ข้างในต่างๆที่เป็นพวก component ใน component มันจะเป็นอ่า hard drive อ่า เอส เอส ดี อ่าเป็น ซี พี ยู อ่าเป็น card capture เป็น main board เป็น power supply เป็น RAM พวกนี้จะไปอยู่ในนี้หมดอ่าทุกกล่องจะเข้าไปอยู่ในนี้หมดเพื่อการประกอบนี่คือเคส นะครับอ่าหลักๆก็มี power supply ซึ่งเราต้องมีเวลาพอสมควรในการที่จะต้องเอ่อทั้งถอดทั้งขันน็อตทั้งประกอบเข้าไปอ่าบางอย่างอาจจะ auto forward เข้าไปเพื่อให้ทุกคนได้ ดูเร็วๆยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราจะประกอบนั้นหลักๆไอเนี่ยอยู่ดีๆแกะควรจะแกะอะไรก่อนอ่า อ่าเราเตรียมเคสก่อนเราเตรียมเคสก่อนเราต้องรู้ว่าเคสแกะยังไงก่อนอันดับแรกเรามีอุปกรณ์วันนี้ อุปกรณ์ผมมีอ่านี่เป็น อ่ามอถ้าจะไขควงไฟฟ้า ไฟฟ้าไขควงไฟฟ้าคือใช้ใช้ถ่านชาร์จนะ ซึ่งจริงๆถ้ามีตัวใหญ่มากมากกว่านี้ก็จะแรงเยอะกว่าใช้งานได้นานกว่าอันนี้ใช้ได้ระดับหนึ่ง เรามาแกะเคสก่อน แรงแรงบิดมันน้อยเล็ก torque น้อย เพราะนั้นเวลาแกะอาจจะต้องช่วยใช้มือช่วยด้วย คนอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะแยะ แต่อยากประกอบเครื่องก็ต้องแน่ใจว่าเครื่องที่คุณประกอบเนี่ยมัน compat กับสิ่งที่เราพูดถึงก็คือเราต้องการสัญญาณที่เป็น Full เอช ดี อาร์ สี่ Channel อาร์ สี่ Channel สำคัญนะอ่ะควรจะอ่านคู่มือบ้างว่ามันประกอบยังไงบ้าง แต่ว่าคู่มือเขาไม่มี คนไปดูรีวิวที่เขาประกอบก็น่าจะเห็นว่าเขาทำยังไงนะอันนี้เคสให้ดูก่อน เพราะว่าจริงๆการประกอบไม่ได้เริ่มจากการเคส คือดูโครงสร้างของเคสว่าอันหนึ่งมันมีรูรูไหมรูตำแหน่งมันตรงไหมบางอันต้องไปใส่รูเพิ่ม มันมีรูให้ก็จะมีตัวคล้ายๆเป็นน็อตตัวเมียที่มีรูข้างบนเอามาใส่ไปเพื่อจะวางเมนบอร์ดได้นะ เราต้องประกอบข้างนอกให้เสร็จก่อน อะไรที่มันเป็นอุปกรณ์ที่ต้องเสียบบนบอร์ดใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่เรามาดูเมนบอร์ดเราซื้อของน่าจะเป็น จะกิกะไบต์อ่ะ กิกะไบต์เนี่ยกิกะไบต์กิกะไบต์รุ่น บี สี่ ห้า ศูนย์ อ่ะสิ่งหนึ่งที่คนจะเข้าใจว่าเอ๊ะเมนบอร์ดถูกก็มีแพงก็มีมันมีฟีเจอร์ไม่เหมือนกัน บางถูกมากมีมีสล็อตเดียวคุณเสียบได้การ์ดเดียว ถ้าแพงมากๆหน่อย มันอาจจะเสียบได้สองช่องสามช่องอ่ะงั้นไอ้การ์ด วี จี เอ คุณอาจจะเสียบได้มากกว่าหนึ่งชิ้น อ่าปัจจุบันที่บอกว่าเมนบอร์ดที่เป็น อ่ามินิ ไอ ที เอ็กซ์ ก็ลักษณะอันนี้ สมัยก่อนมีอยู่พักหนึ่งเขาฮิตว่าจะเอา Computer เข้าไปใส่ในรถ เพราะว่ามันจะได้ ขนาดกระทัดรัดนะจะมี run Windows ลงโปรแกรมเดี๋ยวนี้พอมี Android มาเขาเลิกคิดวิธีจะเอา Computer ไปใส่ในในรถเด็ด เพราะว่ามันจะทำให้ปินพื้นที่ด้วย แล้วก็การทำงานของฮาร์ดดิสก์สมัยก่อนมันก็ไม่ค่อยเสถียรถ้าเกิดต่อกับไฟรถ ปัจจุบันมี Android จบทุกอย่าง run บน ROM หมดนะครับเราได้เมนบอร์ดมาแล้วเมนบอร์ดรุ่นนี้ของ Gigabyte นะเขาเขียนว่า Gigabyte support ซีรีส์ห้าพันได้เป็นเป็น gaming ด้วย ส่วนใหญ่ก็อย่าไปเชื่อเขาหมดหรอกมันมันเขียนเพราะว่ามันทางการค้าเนี่ยโหดูดิ เขียนสารพัดเลยอ่ามีต่ออะไรบ้างนะ มีต่อ power เขาเป็นเขาเรียกว่า อุปกรณ์ที่คุณภาพสูงมีต่อ Wi-Fi มีต่อเขาเรียกว่า พี ซี ไอ พี ซี ไอ เป็น เขาเรียก เอ เอส ดี ที่เป็น เอ็น วี เอ็ม อี อ่า พี ซี ไอ Gen สามหรือ Gen สี่ ใส่ไม่ได้ Gen สามจะมี Gen สาม Gen สี่ เนี่ย ซื้อมาผิด Gen ไหมเนี่ยอ่าก็เอานี่อันนี้ Gen สี่ รุ่น เอส อี ดับเบิลยู ดี Black Arm อะไรได้ใส่ก่อนเดี๋ยวก็รู้นะ อันนี้พอได้เมนบอร์ดแล้วสิ่งหนึ่งที่ข้อควรระวังคือวิธีจับเมนบอร์ดห้ามเอานิ้วจับตรงที่เป็นตะกั่ว
Oh no!
แล้วจับจับบนขอบเนี่ยที่ขับขอบขอบจับเหล็กได้จับที่มันเป็น ชาซิสหรือแท่นได้อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ว่าห้ามเอานิ้วไปจับ วางบนนี้วางบนนี้เด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นไฟฟ้าสถิต ในโรงงาน อิเล็กทรอนิกส์เขาจะมีเขาเรียก wristband สายรัดข้อมือต่อกาวเวลาจับแล้วไฟฟ้าที่มาจากตัวไฟฟ้าสถิตจะลงกาวไปไม่ให้มาช็อตวงจรเพราะนั้น เราไม่ได้เป็นถึงขั้นโรงงานเพราะนั้น อย่าไปจับดีที่สุดนะนะโอเคเราได้มาเรียบร้อย